สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุขคนครับผม มาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพัดถิ่นหรือว่าหนุ่มโรงงานในอิตาลีนะครับ วันนี้บ่าวขุนก็มากู้ มันฝรั่งนะครับพี่น้องนี่ครับผม เป็นครั้งแรกในชีวิตที่บ่าวขุน ปลูกมันฝรั่งนะครับพี่น้องเป็นก็ขอบคุณเออ ลุงโรมาโน่นะครับที่เป็นให้สายพันธุ์มาสองสายพันธุ์ครับพี่น้องแต่จริงบ่าวขุนก็ว่าสิบ่ทายนะครับ แต่ว่า เวลาขุดแล้วมันได้ลุ้นนะพี่น้องว่ามันเป็นหัวใหญ่หัวน้อยหรือว่า มีหลายปานไหนนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันว่าบ่าวขุนที่ได้ก่อหนึ่งนี่หลายหัวปานไหนนะพี่น้อง เดี๋ยวมามองบ่าวขุนขุดกันมั้งนะครับ ตามมาเลยครับ ก่อนอื่นบ่าวขุนก็สิเอาหญ้าออกก่อนนะพี่น้องเพราะว่า หญ้าหลายครับเพราะว่าบ่มีเวลามาดูแลนะครับผม เพราะว่าบ่าวขุนก็เฮ็ดสองสวนนะครับสวนใกล้ๆบ้านแต่ว่าสวนเก่านี่บ่าวขุนก็ปลูกถั่วแล้วก็ ปลูกมันฝรั่งนะครับผม หญ้าก็บ่ค่อยได้มาตัดนะครับนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกอนี้น้ำกันนะครับว่า เพิ่นที่ออกลูกหลายปานไหนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาลุ้นพร้อมกันครับน้อง ปกติบ่าวขุนก็สิเอาจอบขุดนะครับผมเดี๋ยว ก่อนนี้ บ่าวขุนที่เอามือขุดนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะสับหัวมันนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ลุงเพิ่นก็ให้มาสองสายพันธุ์นะครับผม หัวน้อยแท้ ครับ เดี๋ยวมันที่มีหัวใหญ่บ่นะครับโอ้นี่ครับ ก็ถือว่าบ่ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้อง โอ้โหนี่ครับใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนะครับผม นี่ครับพี่น้องมันอาจจะเป็นหัว คล้ายๆมันสำปะหลังนะพี่น้อง ปกติบางคนที่เฮ็ดร่องนะครับแต่ว่า เป็นปีแรกก็เลยบ่ได้เฮ็ดร่องนะพี่น้องก็ที่ยากแน่จักหน่อยนะครับผม โอ้นี่ครับหนึ่งหัวพี่น้อง หมดหรือยังเนาะ ก็ให้ได้ ได้หก หกหัวเลยพี่น้อง นี่ครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวมามั่งกอที่สองนะครับ กอนี้บ่าวขุนก็เอาหญ้าออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวมามั่งกอนี้ที่มีหัวใหญ่บ่นะครับ นี่ครับผมหัวแรกนะครับ ก็ถือว่าบ่ใหญ่ปานใดนะพี่น้อง แต่ก็ถือว่าผ่านนะครับผม โอ้ สอง สาม สามหัวพี่น้องโอ้นี่ สี่ ห้า ห้าหัวครับ เดี๋ยวบางวันจะมีอีกบ่นะครับผม ห้าโอ้หกครับผมหกหัวนะครับ หัวบ่ใหญ่ปานใดนะพี่น้องเพราะว่าบ่าวขุนก็บ่ได้พรวนดินลึกนะครับผม อันนี้ก็หกกันนะครับผม หมดแล้วครับ มาดูกอที่สามกันเลยครับ ว่าที่ได้ หลายปานใดนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าต้นใหญ่พอสมควรนะครับ โอ้ เน่าครับพี่น้อง สงสัยโดนถากพันแท้นะครับผม นี่ครับ หัวใหญ่นะครับผม ดีครับพี่น้องหัวหนึ่ง นี่ก็เป็นความสุขของ คนไทยไกลบ้านนะพี่น้อง หรือว่าคนไทยในอิตาลีนะครับ บ่าวขุนก็ มีเวลาว่างอู้พี่น้องนะครับ หัวใหญ่ครับ มีมีเวลาว่างช่วง เดือนสิงหาเลยพี่น้องเพราะว่าเขาปิด เพราะว่า ที่สองอาทิตย์หรือว่าสามอาทิตย์ก็แล้วแต่ปีนะผมก็จะมาปลูกผักแล้วฮะ ก็บ่ค่อยมามักกินมาได้นะครับ ผมก็จะเอาไปแจกญาติพี่น้องนะผมหรือว่าเพื่อนบ้านนะครับ นี่ก็เป็นความสุขส่วนตัวเลยพี่น้อง นี่ครับผม สามกอกับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนก็ตีเฝ้าเก็บนะครับผมเดี๋ยวจะให้มั่งว่าบ่าวขุนจะได้หลายปานใดนะครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งได้เต็มเข่งนะครับผม อีกสายพันธุ์หนึ่งก็ได้ บ่ถึงสามสิบหัวนะพี่น้อง นี่ครับผม ก็ ปีหน้าบ่าวขุนเหยา พันธุ์นี้นะครับมาปลูกได้หลายแล้วก็ หัวใหญ่นะครับผม นี่ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งของคนไทยในอิตาลีเลยพี่น้อง หรือว่าคนไทยไกลบ้านนะผม ซึ่งใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะพี่น้อง แล้วก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งของบ่าวขุนนะผม ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวขุนขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ